ปัจฉิมนิเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกปีผ่านผันเปลี่ยนเวียนบรรจบ ได้พานพบประสบการณ์อย่างแตกฉาน จากโรงเรียนมอบไว้ในวันวาน ติดตรึงนานนามโนนทองขอจดจำ นี่คือช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ แต่ก็เป็นเวลาที่จะเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่รออยู่ นายจักรภพถึงกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทอง รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโนนทอง รางวัลนักเรียนดีเด่น เด็กชายอภินัททองมี นักเรียนผู้มีความระเบียบ มานะ และอดทน เด็กชายวัชระรอดแสวง นักเรียนผู้มีน้ำใจงาม เด็กชายสงกรานต์บุญมา นักเรียนผู้มีทักษะการเอาตัวรอด เด็กชายพงศกรรอดเพชร นักเรียนผู้มีความขยันหมั่นเพียร เด็กชายพัชระสิงขร นักเรียนผู้มีความจำเป็นเลิศ เด็กหญิงศศิการทองลบ นักเรียนผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เด็กหญิงปริยดาเมืองลี นักเรียนผู้มีความจริงใจ เด็กหญิงสุพัชรีพรคำจันลา นักเรียนผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เด็กหญิงตรีวดีเปรมเมือง นักเรียนผู้มีความจิตใจดีมีเมตตา เด็กหญิงลภัสรดาโพธิจันทร์ นักเรียนผู้มีความรับผิดชอบ เด็กหญิงณัฐธิดาเตียวเจริญ นักเรียนผู้มีความใส่ใจคนรอบข้าง รวมภาพความทรงจำดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การบ้านชิ้นสุดท้ายจากคณะครูทุกคน ขอให้นักเรียนใช้ชีวิตให้มีความสุข รักตัวเองให้มากๆ เป็นตัวของตัวเอง และอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ